สวัสดีค่ะครูติ๋วสาวบ้านนาค่ะ วันนี้นะคะ น้องจอมทำเมนูยำสุดแซ่บนะคะ เอากินข้าวกันอย่างสาเฮามาเนี่ยคือบอกข้าวมากินข้าวกับยำ <laughs> พัดพัดอันนั้นเราก็เหลืออยู่ได้ตอนหมูโอ้ทำเองนะคะ นี่เลยนะคะ เมนูยำสุดแซ่บน้องจอมจำชิมให้ดูแซ่บปะ
หวาน
รสชาติมันพอดีอยู่แล้วจริงๆนะ
หวาน
ลองเชื่อมน้ำตาลใส่เตอะ
ไม่ใส่น้ำปลาไปตั้งหลายช้อนอ่ะ
เราใส่น้ำปลาเข้าไปแล้วกันเรานี่ราด
หวานมาก เลี่ยนกินไหมอ่ะ
เจ้าของไอเอ็นอะ
พี่กินไงแบบทำให้พี่ไงพี่แบบพี่อยากพี่ต้องกินให้หมด น้องก็รู้สึกอิ่มละ
<laughs> อิ่มง่ายจังเลยนะคะ นี่เลยค่ะเมนูยำสุดแซ่บนะคะ เรายำของเรานะคะ ก็จะใส่โอ้มีกุ้งพร้อมพูดอ่ะ โอ้
อืมหวานจริงๆอ่ะ
กุ้งปลาหมึกนะคะทุกคนโอ้พูดอ่ะ จะเลยชิมบังดู
อืมกุ้งอร่อยมากกุ้งคือแบบเด้งอ่ะแบบกรึบกรึบอ่ะ
ก็ได้อยู่ ใช่เลย อร่อยอยู่นะคะอร่อย
กุ้ง กุ้งคืออร่อย
อร่อย อร่อย อืม
น้ำโคกอร่อย
อืมจัดจ้านในย่านนี้ อิ่มยังคะ ได้ๆเอ้ยสิกินเมิดไป โอ้โห มาดูตอนหมึกนะคะทุกคน อืมนี่เลยค่ะ กินมาโลดปลาหมึกเนี่ย อืม
ให้น้องถือกล่องให้ไหมแบบดูพี่กินอะ
อืม
ทำไมอะ
ให้ทุกคนดูยำ ไม่ขายเลยได้เนี่ย จวดจวดจะบาทอยู่บ้านหาแนวจวด
อร่อยสุดในย่านนี้
อืม
อิ่มมากวุ้นเส้นอร่อยสุด นี่ต้องลองอ่ะวุ้นเส้นแซ่บสุดแล้วแบบพูดเลยแบบ มาเยอะมาก
อืมอร่อยนะ แต่หวานนิดนึง
หวาน
บอกแล้วอย่าใส่น้ำตาล
ตอนไหน
ตอนไปดูนี่
อ้ำบอกว่าถ้าเรากินอะไรที่มันหวานมากๆจะทำให้เราอิ่มเร็ว กินไปสามคำรู้สึกแน่นท้องอ่ะ
อิ่มอ่ะ
ไม่เอาวุ้นเส้นอร่อย
เออแต่วุ้นเส้นกับมีรสชาติแบบเปรี้ยวๆหวานๆ
ไม่มันนุ่มมันต้องชมว่ามันนุ่ม
เออแต่ว่ามันก็แบบนุ่มแบบลวกพอดี
ใช่คนเก่งไงคนเก่งทำกัน เซฟไปเลยนะเนี่ย แค่แบบติดเอ็ดหวานนะ เอาจริงแบบเอ็ดแต่ละเทื่อแบบรสชาติเพี้ยนอะ ทั้งเค็มทั้งหวานอะเพี้ยนไปหมด
มันเป็นประสบการณ์ไงคะก็ต้องหาทำ
อืม วุ้นเส้นแซ่บ
อร่อยนะคะ เออ
แต่ว่าเอ็ดขายกับลูกค้ามากินรอบเดียวอะ <laughs> กับมาอีกเลย
มาจ้ะ มาจ้ะ นี่เดี๋ยวก็ work from home วันแรกนะ <laughs> ก็โอเค เดี๋ยวก็จะตรวจงานนักเรียนเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าส่งเข้ามากันเรื่อยๆ อืม อืม พวกพริกเทาราดทางเทิงไหมเหรอ แต่ทางเตยนี่มันเป็นน้ำหวานไหมเหรอ แยกราดเหรอ ไม่ได้คลุกใส่กันก่อนบอก
คลุก
อืม
คลุกเฉพาะวุ้นเส้น คลุกกับราดแบบอะไรแรกกับแบบมึกอะมาวางแล้วก็กุ้งมาวางไปแล้วกะ
ราด
แต่ถ้วยวุ้นเส้นแยกกันก็เลยเอาแต่คลุกกับน้ำยำก็เลยเอามาราด
อืม
มันก็แบบสวยไปอีกแบบตอนเอเซนแรกๆอะตอนราดอะสวย
อืม
แต่บรู้มันมาในสภาพไหนก็เลยเละ
อืม
ถ้าเอ็ดขายก็เอ็ดหน่อยเดียวก็พอได้ในเอ็ดหวานๆแล้วลูกค้ากินคำเดียวก็เลยอิ่ม
อร่อยมากจ้าฝีมือน้องจำแจมแซ่บเลยแซ่บเลยล่ะเออ
กินกินให้หมด
ได้ได้ เดี๋ยวจัดการให้หมดเลยนะคะ เพจตอนนี้นะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ